เราจะทำการผสมตัว phage บี สอง นะครับ ลงไปใน tube Eppendorf หลอดแรกนะครับ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร เมื่อเราใส่ phage ลงไปใน tube Eppendorf หลอดแรกนะครับ pipette ดูดขึ้นดูดลงนะครับ เพื่อให้สารละลายนั้น เเข้ากัน หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ เจือจางแบบ serial dilution นะครับก็ แบ่ง แบคทีเรียนะครับที่เจริญเติบโตอยู่ที่ โอ ดี หกร้อย นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ลงไปในแต่ละ tube จำนวนปริมาณ สามร้อย ไมโครลิตรนะครับ ต่อมานะครับเราทำการผสม ระหว่างตัว phage ที่เราเจือจางนะครับ แล้วกับตัว เข้ากับตัวแบคทีเรียที่เราแบ่งไว้ใน tube นะครับ โดยดูด phage ขึ้นมา หนึ่งร้อย ไมโครลิตรนะครับ ที่ phage ที่เจือจางในแต่ละความเข้มข้นนะครับ มา หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ลงใน tube ที่มีเชื้ออยู่ สามร้อย ไมโครลิตรนะครับ เราก็จะมี negative control negative control ในนี้นะครับ เราจะทำการผสมระหว่างตัว ที บี เอส buffer หนึ่งร้อย ไมโครลิตร กับตัวแบคทีเรีย ของเรานะครับ สามร้อย ไมโครลิตร โดยที่ negative control นั้นจะไม่มีตัว phage บี สอง นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการนำตัวแบคทีเรียที่ผสม phage ที่เจือจางแต่ละความเข้มข้นแล้วนั้น ใส่ลงไปใน L แอล บี Soft Agar นะครับผม ในแต่ละหลอดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเขย่านะครับ แล้วก็ทำการเทลงบนเพจอาหารแข็งนะครับ และตั้งทิ้งไว้จนประมาณสิบนาทีนะครับ เพื่อให้เกิดการเซตตัวของเจลนะครับ และนำไปบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ทำการ ครับ เขย่าเบาๆนะครับ หลังจากนั้น เทลงบนอาหารแข็งนะครับ ต้องรีบเลยนะครับผม เพราะว่า มันจะแข็งตัวนะครับ